การวางนิ้วนะครับของขลุ่ยคีย์ G 22 มิลของผมนี้ เราจะวางตำแหน่ง รูบังคับเสียงหรือว่ารูนิ้วเนี่ยนะครับ ไว้ พอดี กับลักษณะของโครงสร้างนิ้ว ซึ่ง อาจจะมีบางที่นะที่ลูกค้าแจ้งมาว่าขลุ่ยคีย์ G รุ่นนี้จับ โดไม่ถึงจับยากนะครับ ซึ่งจากที่เห็น ที่ถ่ายรูปมาให้ดูเนี่ยรูนี้กับรูนี้มันจะใกล้กัน แล้วมันทำให้รูนี้มันห่าง นะครับ จริงๆมันตำแหน่งเดิมแหละแต่รูนี้มันจะขยับขึ้น หรือรูนี้ขยับมาก็ไม่แน่ใจนะครับ มันทำให้เนี่ยติดกันโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ถ้า2นิ้วเนี่ย นิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยติดกันเมื่อไหร่พบนิ้วก้อยแยกไม่ออกนะฮะ ถ้าห่างกันอย่างเงี้ยมันจะได้อ่ะ อันนี้จับง่ายนะ วางนิ้วง่ายนะผมสูง 162 ก็ยังจับได้ เดี๋ยวมาฟังเสียงเลย เสียงต่ำนะครับ การคุมลมก็อยู่ในลมกลางกลางกลาง ไม่ต่ำไม่น้อยมากแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับ นี่คือโทนเสียงของขลุ่ยคีย์ G เลย ต่อไปเสียงสูงนะครับ เสียงสูงขึ้นได้ชัดเจนนะครับ คู่8โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ